สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟซบุ๊กเรียวคนลำชีครับ เข้าสู่ครัวคนลำชี มากินเนื้อจุ่มครับพี่น้อง เนื้อจุ่ม แม่บ้านเป็นผู้เฮ็ดให้สู่กินครับพี่น้อง จะเป็นเนื้อหมูนะครับ เป็นเนื้อหมูที่หมักเองทำเองนะครับพี่น้อง อันนี้กำลังเริ่มย่างแล้วครับ เริ่มย่าง ยายนางกำลังย่าง ตักให้เจ้าของกินนำแน่ แล้วก็ตักให้หลานนำแน่ ในหมูวงกลมเป็นยังไงลูก โอ้ย นี่เหรอหมูวงกลม ทำเองใช่ไหมเนี่ย ใครทำ
กับยาย
โอ้ ทำเองกับยาย โอ้ย มีหมูวงกลมพร้อมนะครับพี่น้อง มาเด้อนะครับ มื้อนี้ บ่ายมื้อนี้ผมคนลำชีพาพี่พาน้องมากินเนื้อจุ่มครับ หรือว่าเนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างกับจุ่มน้ำ ย่างน้ำจุ่มน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ จะเป็นเนื้อลักษณะนี้แหละก็มีน้ำจิ้มนะครับ สูตรทำเองก็มีนะครับพี่น้องนะครับ นัวๆ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับ กำลังแซ่บ อร่อยไหมช้าง น้องช้างน้อยยกโป้ดิ ยกโป้ดิ สวัสดีครับก่อน มากินด้วยกันครับ เชิญดิ
กินด้วยกันครับ
เชิญพี่น้องมากินด้วยกันนะครับ พี่น้องมากินนำกันนะครับเด้อ บ่ายมื้อนี้บ่มีหยังกะ หลานน้อยว่าอยากย่างกินเนื้อย่างก็เลยไปซื้อหมูมาย่างสู่หลานกินนะครับ ตากับยายกับเป็นผลพลอยได้ไปนำ <laughs> เป็นผลพลอยได้ไปนำ นี่ครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สุกแล้วนี่ พวกล่ะ สุกแน่ ช้างน้อยมากินต่อเร็วนะครับ เดี๋ยวคีบก่อน เอาช้างน้อยกินต่อ เอายายนางก็กำลังจะกิน ช้างน้อยกำลังจะกิน มาครับพี่น้อง นี่ของคนลำชีชอบคือตัวนี้ครับ ขาวๆ นี่บ่แม่นเสือฮ้องไห้บ่เป็นหยังเด้ครับ เป็นไอ้อกบักพร้าว <laughs> บ่แม่นอกบักพร้าวงัวเด้ครับ เป็นเสือฮ้องไห้
จะเทตรงไหน
เนื้อหมูนะครับ
เอาน้ำแข็ง
นี่ครับ เป็นเนื้อสันคอครับพี่น้อง เป็นเนื้อสันคอ จุ่มเลยครับพี่น้อง จุ่มเลย จุ่ม จุ่ม หย่อยติ๊ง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  โอ้โห หูยพี่น้อง จุ่มหย่อยติ๊ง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  พี่น้อง หย่อยติ๊ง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  บุ้ยพี่น้อง พุ้นน่ะ อันนี้น้ำจิ้มสามรสครับ เปรี้ยวหวานเค็มขม สี่รสครับพี่น้อง สี่ขม สี่ขม
ไม่
พี่น้อง คนลำชีจุจะบาดกันเด้อบัดนี้เด้อ มา
ทำอีก
นี่ครับพี่น้อง มา จุจุ กำลังแซ่บ กำลังแซ่บ จีบเลย นี่ นี่ สุดยอด สุดยอด นี่ของแซ่บอีสาน มา มาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มา มาพี่น้อง โอ้ย ควันนี่ถุยเลยนะ อีกจะค่ำกันนะพี่น้อง เปรี้ยวขม หวานหน่อยหนึ่ง เค็มนิดนึงครับพี่น้อง นี่ พูดละพี่น้อง อุ้ย พูดละ หยดติ่งๆ ลงเลย พูดเห็นบ่พี่น้อง หยดติ่งๆ ลงเลย มา สุดยอด แน่นอน แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
ยังไม่หั่น
มาครับพี่น้อง บรรยากาศคงจะแล้ววันเที่ยงแล้วล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ มา อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เอาละครับพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปนี้ Konluk lamchee ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สำหรับบรรยากาศการกินเนื้อจุ่มเนื้อจุนะครับพี่น้อง เดี๋ยว Konluk lamchee กินต่อนะครับ ก่อนจากกันเชียร์กินเคยเหมือนเดิม ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยเท่าหน้า กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องช้างน้อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็วๆ ไหนล่ะ สวัสดีครับ สวยๆ เออ สวัสดีครับ มาพี่น้อง